สวยทุกบิล ฟินทุกคู่ ผมเกียร์ฟอเวิร์ดมาจัดให้ทุกท่านแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมกับเกียร์ฟอเวิร์ดนั่นเองครับค่ำคืนนี้ครับเราก็จะมากันกับหนึ่งตัวชัวร์จัดประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับก่อนที่จะไปรับชมกันฝากทุกคนหน่อยครับ กดหัวใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิป และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีแนวทางดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆทุกวันอย่างแน่นอนนะครับ และก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่สนใจที่จะเข้าสู่บ้านฟุตบอลฟอเวิร์ดนะครับ อย่าลืมนะครับทางเข้านั้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ จะทิ้ง แอดไว้ให้นะ บอกเลยครับว่าในบ้านเมื่อวานนี้ก็จัดหนักจัดเต็มกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้จัดเต็มบ่อยมากๆนะครับ ใครสนใจก็รีบตามเข้ามานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตามเข้ามาได้เลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันที่คู่ที่ผมมองว่าคืนนี้น่าสนใจเป็นคู่เดียวในค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับ เป็นคู่ระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ วันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ช่วงนี้ผลงานถือว่า drop ๆลงไปอยู่เหมือนกันนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะได้ สอง จาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปชนะวัตฟอร์ดมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ครับ ผลงานถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ พวกเขาไม่แพ้ใครมา สาม นัดติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับ และเกมล่าสุดนะครับก็บุกไปเสมอกับมิดเดิลสเบอร์มาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับที่ทำได้ดีกว่าโดยตลอดนะครับ เจอกันทีไรเนี่ยนะครับก็เป็นเชฟยูนี่แหละครับที่เอาชนะได้นัดล่าสุดที่เขาเจอกันเนี่ยนะครับก็เป็นเชฟยูนี่แหละครับที่บุกไปชนะมาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับและเกมคืนนี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยก็ตามทีนะครับแต่ยังไงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นก็ถือว่ามีผลงานที่ดีกว่า และก็มีทรงที่ดีกว่าเวลาที่เจอกันนะและที่สำคัญคือวันนี้มีความได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยครับจากแนวต้านณเวลานี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับไม่ต้องห่วงครับหนึ่งตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้กับเกียร์ฟอเวิร์ดให้เชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเชื่อว่าคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูอย่างแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยละกันครับกับหนึ่งตัวชัวร์จัดนะครับคืนนี้กับผมเกียร์ฟอเวิร์ดนะครับใครที่ชอบก็ไปตามไปได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนครับที่อยากได้มากกว่านี้จัดหนักจัดเต็มกว่านี้ แนวทางเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับมีทั้งตัวนอกกระแสมีทั้งอะไรอีกหลายคู่เลยทีเดียวนะครับอัลบั้มก็มีใครอยากได้ก็ตามเข้าไปที่แอดตรงนี้เลยนะครับวันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดนั้นต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ